มาอยู่ไหนตอนนี้
ทะเล
ทะเลเหรอ มาทำอะไรที่ทะเล ฮะ อะไรนะ อะไรนะ โอ้ มาทำงานอีกแล้วเหรอ
น้องใส่อันนี้เลย
อะไรนะ
กุ้งบอม
ฮะ
กุ้งบอม
อะไรนะ
กุ้งบอม
ฮะ
ก็แต่กุ้งน้อง น้อง
หืม
ปลาที่เราไปก่อน
โอ้ย รถทุกดินเหรอ
ใช่
เอาไปทำถนนเหรอ ฮะ โอ้โห
น้อง
หืม
ยังไงนะ
อ๋อ ที่ดิน
ก้อยมาใหม่
เอาขุดดินเลย ขุดดินเลย
กวาดหญ้า กวาดหญ้า
อะ โอ้ กวาดหญ้า กวาดหญ้า ตอนนี้น้องกิรินอยู่ที่ชายหาดอีกแล้ว มาทำงานอีกแล้ว มากับแมคโคร มากับแมคโครทุกดินอีกแล้วนี่ วันนี้ค่าจ้างเท่าไหร่วันนี้ ค่าจ้างมาให้กี่ร้อย โอ้ย กวาด โอเค ชายไปออกกำลังกายก่อนนะ
ใช่
นะ
ใช่
หนึ่ง สอง สาม สี่ เอา นี่ปะนี่ตามกันใจ เอาเร็ว โอ้ เอา มา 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 เจ็ด โอ้ ไม่รอดแล้วเลย ไม่รอดแล้ว มา นี่มา มานี่มา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 กิริน มานี่อีกมา หนึ่ง มาตรงคนใจ สอง สาม สี่ โอ้ย ก้อนหิน ห้า หก เจ็ด แปด เก้า มาตรงนี้ เห็นออกกำลังกาย ใช้ได้ 10 แล้วมา เอาตรงนั้นเลยลูก ตรงนั้นแหละ ตรงนั้นเลย เออ ตรงนี้ตักให้หน่อยดินไป ตอนนี้อยู่ที่ชายหาดอีกแล้วนะครับท่านผู้ชม อยู่ที่ชายหาดหัวหินนะครับ มาออกกำลังกายอีกแล้ววันนี้ตอนเย็น ได้เหงื่อครับ ได้เหงื่อ มาเลยนะครับท่านผู้ชม นี่มากับน้องกิรินอีกแล้ววันนี้ พาน้องกิรินมาเล่นแมคโคร รถดำอีกแล้วนะครับวันนี้ โอเค มาวิดน้ำออกกำลังกายหน่อย ไม่ไหวแล้วครับร่างกาย โอเคนะครับท่านผู้ชม